มาค่ะพิมพ์ช่วย ลูกว่าสมุนไพรมาจากในป่ามาทำลูกประคบให้พิมพ์มาช่วยประคบให้คุณ จะได้ คลายช้ำแล้วก็ลดการอักเสบค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ
พิมพ์เคยบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าไม่ต้องขอบคุณพิมพ์
ผมว่าเราสองคนเนี่ย คงเป็นคู่บุญกันจริงๆนะ
คู่เวรคู่กรรมซะมากกว่าค่ะ
คุณจะว่ายังไงก็ช่างเถอะแต่คุณคิดดู ผมเนี่ยโตที่เมืองนอกทำธุรกิจอยู่กรุงเทพ ส่วนคุณเป็นครูอาสาอยู่ที่นี่ โอกาสที่เราสองคนจะเจอกันเนี่ยมันหนึ่งในล้านเลยนะคุณ
แต่เราก็เริ่มต้นกันไม่สวยเลยนี่คะ แทบจะเป็นศัตรูกันด้วยซ้ำ
นี่คุณไม่เคยได้ยินเหรอครับคุณครูพิมพ์ ที่เขาบอกว่าอดีตเนี่ยไม่มีความหมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยสำคัญที่สุด ผมว่าเราสองคนเนี่ยศีลเสมอกันมากกว่า เราถึงได้ปรับความเข้าใจกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาจนถึงวันนี้ได้ไง แต่ต่อจากนี้ ผมจะไม่ยอมให้คุณห่างจากผมอีกแล้วนะ
พิมพ์ก็ไม่ยอมให้คุณทิ้งพิมพ์ไปไหนแล้วค่ะ
นี่ประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำสั่งเนี่ย ตุกจัง
คุณวิน พิมพ์รักคุณมากนะคะ
คุณพิมพ์ วินรักพิมพ์มากกว่านะ
เป็นอะไรคะ
ผมเจ็บตรงชายโครงเนี่ยคุณ
ไหนให้พิมพ์ดูหน่อย
เนี่ยตรงใกล้ๆหน้าอกเนี่ยครับ โอ้
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงขึ้นไปอีกครับ
ตรงนี้
ขึ้นไปอีกตรงนี้ตรงนี้เลยอ่ะนี่ตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงหน้าอกนี่ใกล้ๆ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 ใกล้ใกล้ โอ๊ย
หลอกเหรอคะ
นี่คุณ ไอ้เจ็บเมื่อกี้หลอกแต่ว่าที่ผมรักคุณเนี่ยผมไม่เคยหลอกเลยนะ คุณพิมพ์ ผมรักคุณมากๆนะ
พิมพ์รู้ค่ะ
กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนา มันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็นพลัง เปลี่ยนเอาความผิดหวังเป็นกำลังใจ ต้องเอาความคิดถึงที่มีผลักดันไม่ให้ท้อใจ เก็บทุกอย่างกลับมาวางตามเดิม เอาข้าวของและรูปเธอคืนมา
BugabooInter